เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัก เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น วันนี้ขอพักยก พักผ่อน แต่ไม่หลับด้วย ตลาดหุ้นยังเปิดการซื้อขายเหมือนเดิมดังนั้น ต้องตื่นตัว เฝ้ามองหุ้นแบบอดทน อดใจไว้ แม้พอร์ตหุ้นแดง ติดลบ ขั้วโลกใต้ บาดาลิส ก็ตามค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขับ เอ็น โอ เค พี อาร์ โอ และ เอส ที เอช เอ ไอ พ้นกระดาน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพิกถอนหุ้น เอ็น โอ เค พี อาร์ โอ และ เอส ที เอช เอ ไอ จากการเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียน เปิดให้เทรดชั่วคราววันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง แปด มกราคม หกสิบแปด ด้วยบัญชี Cash Balance จี คอม มียอดหนี้รวมของบัญชี Margin แปดร้อย ล้านบาท บริษัทหลักทรัพย์ จี เอ็ม โอ แซด คอม ประเทศไทย จำกัดมหาชน หรือบล จี คอม ชี้แจงให้นักลงทุนทุกท่านทราบว่า เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนของข้อมูลที่อาจเกิดขึ้น ปัจจุบันบริษัทมียอดหนี้รวมของบัญชี Margin อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ล้านบาท โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม